แรกเลยนะฮะหาง่ายๆในบ้านเรานะครับทั้งสดทั้งแห้งเห็ดหอมหรือว่าเห็ดชิตาเกะนั่นเองนะครับเห็ดตัวนี้ต้องบอกว่าคุณค่ามากมายเหลือเกินครับวิตามินก็มากมายนะครับไม่ว่าทั้งวิตามิน B วิตามิน K ที่ช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับส่วนตัวนี้ เห็ดแชมปิญองฮะเดี๋ยวนี้เมืองไทยของเราก็มีแล้วนะครับเห็ดแชมปิญองนะฮะคุณสมบัติของเขาเหมาะมากเลยกับคุณสุภาพสตรีนะครับเพราะว่าจะช่วยให้ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับเป็นเห็ดที่ มีคุณค่าทางอาหารมากๆนะครับเราจะนำเห็ดทั้งสองอย่างนะครับมาซอยเป็นแผ่นบางๆนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นดิบง่ายๆทานกับขนมปังครับถ้าพร้อมแล้วกระทะ ตั้งไฟอ่อนๆครับ หลังจากนั้นเราก็ซอยเห็ดทั้งสองอย่างนะครับเป็นแผ่นบางๆครับ ใส่น้ำมันลงในกระทะพอร้อนดีแล้วก็สับกระเทียมลงไปผัดให้หอมดีแล้วก็ตามด้วยเห็ดทั้งสองชนิดปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทย ผัดให้เห็ดคลายน้ำออกมา เห็ดเวลาที่เขา คลายน้ำออกไปแล้วเนี่ยครับรสชาติของเขาก็จะเข้มข้นขึ้นนะฮะสุดท้ายเนี่ย ผมตามด้วยวิปครีมนิดเดียวพอนะครับแค่ช้อนโต๊ะเดียวเท่านั้นนะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปทำเป็นดิปปุ๊บ มันจะมีความหนืดเวลาที่เราตักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาออกจากความร้อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะนำไปปั่นครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับเพราะเรายังอยากจะได้เห็นเนื้อเห็ดเป็นชิ้นๆอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็เวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำไปแช่เย็นไว้ได้ครับเพราะส่วนตัวผมชอบที่จะเสิร์ฟเมนูนี้เป็นลักษณะเย็นๆมากกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พาสเล่ลงไปครับแล้วก็ถ้าต้องการเค็มต้องการเผ็ดต้องการใส่ herb ต้องการให้มีรสชาติอะไร เพิ่มเติมก็ใส่ลงไปได้ตอนนี้เลยนะฮะ และสำหรับดิปเห็ดของเรานะครับเสิร์ฟกับขนมปังฮะอร่อยที่สุดแล้วครับเป็นเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำติดตู้เย็นไว้แขกมาเราก็แค่ปิ้งขนมปังนะครับและขนมปังที่ผมเลือกมาทานกับดิปเห็ดนะฮะเพื่อเพิ่ม คุณค่าให้กับสุขภาพของเราสำหรับคนที่เรารักนะครับผมเลือกเป็นขนมปังโฮลวีตนะฮะต้องบอกว่าเข้ากับเมนูนี้ด้วยเพราะว่าตรงตัวโฮลวีตเองเนี่ยสีเขาก็จะสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับและในขณะเดียวกันโฮลวีตตัวนี้รับประทานไม่ยากครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวครับ เรียบร้อยนะฮะง่ายๆครับทำเตรียมไว้ก่อนได้เลยถึงเวลาก็แค่ปิ้งขนมปังดีๆสัก 2-3 แผ่นนะครับและนี่ก็คือเมนูที่มีพระเอกเป็นเห็ดที่ดีต่อสุขภาพดิบเห็ดครับ